ค่ะ สวัสดีค่ะ เราต้องเปิดแมสหน่อยนะคะ
นะคะได้ค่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 ะโอเค
<laughs> อันนี้จะเป็นขั้นตอนเก็บอะไรคะ
เก็บมะเขือ
มะเขืออะไรพูดให้จบ มะเขือพวง
มะเขือพวงค่ะ
ทำไมมะเขือพวงมันมีมันมีสองเม็ดอะ
ตอนนี้ช่วงช่วงนี้หน้าร้อนค่ะมะเขือพวงเลยออกสองเม็ดออกนิดเดียวค่ะ <laughs> ออกไม่เยอะ ออกไม่เยอะเอาขยายหน่อยขยายหน่อยค่ะนี่มีอยู่แค่นี้ค่ะ อากาศมันร้อนมะเขือพวงเลยไม่ออก
อืม โอเคสามเม็ดสามเม็ด
สามเม็ดแล้วก็นี่
อ่ะถุงด้วยค่ะถุงถุงถุง
เอาถุงถุงนะคะ โอเคโอเค
ต้องประคองไว้นะ
ใช่ค่ะดูสิ
มันต้องแบบนับนับเม็ดแกงเลย
นับเม็ดเลยค่ะ โอเคนี่นะคะนี่นะคะ
นับเม็ดแกง
<laughs> อันนี้อีกสองเม็ด
ไหนไหนไหน
นี่อีกสองเม็ดค่ะนี่ในนี่ค่ะ
เขาว่าเขาว่าหน้าร้อนเนี่ย มันจะ
ผัก ผักเขาจะไม่ค่อยสวย
ผักมันจะไม่ค่อยไม่ค่อยออก
ไม่ค่อยออกออกออกดอกออกผลค่ะ
ค่ะ
นี่
อ่า เราเด็ดไป
เราเด็ดไป
ได้ประมาณสิบลูกแล้ว
อะไรคะ
ได้ หัวปีหัวปี
เอาหัวปีมีด้วยเหรอคะ
อ่ามี
นี่ค่ะ
เราเมนเมนูเราทำอะไรนะ เราทำแกง คือปกติแล้วทำแกงมันต้องใช้หลายพวง
ใช่ค่ะแต่ทีนี้
ทีนี้มันมีแค่สิบเม็ดนี่มันควรเป็นจากแกงเป็นควรน้ำพริกกะปิไหม
น้ำพริกกะปิ น่าจะเป็นน้ำพริกกะปินะคะตัวนี้จะเอาไปโรยหน้า น้ำพริกกะปิ
โรยหน้าเขาต้องใช้อะไรผักชีไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ผักชีไม่ใช่
ผักชีเขาต้องไว้โรยหน้าไง
อันนั้นอันนั้นอีกอย่างค่ะอันนี้เป็นแบบมะเขือพวง ทำน้ำพริกน้ำพริกกะปิ
โอเค หมดยังคะได้กี่เม็ดคะ
โอเค หมดแล้วค่ะหมดแล้วหมดแล้วไม่เหลือแล้ว
มีหล่นไหมมีหล่นไหม
หมดแล้ว ไม่หล่นค่ะพี่ไม่หล่นไม่หล่นหนู หาหล่นยากค่ะเพราะว่ามันไม่มี
สรุป สรุปแล้วนี่เก็บมาได้สักพักหนึ่งได้ได้กี่พวงคะ
ได้กี่พวงหรอคะโอ้ได้หลายพวงกันหลายลูกเหมือนกันหลายเม็ดเหมือนกัน
<laughs> ไหนไหนขยายขยาย
นี่
โอ้โห
ขยายขยาย
ภูมิใจมากเลยนะพูดแบบภูมิใจมาก
เดี๋ยว ภูมิใจมากเลยค่ะภูมิใจมากเลยค่ะเดี๋ยวเราไปอยู่ในสวนไปเก็บในสวนกันเดี๋ยวเราไปเก็บในสวนกัน
โอเคปะเดี๋ยวตามไป
โอเคได้ค่ะ
เดี๋ยวตามน้องเวียนไปนะคะ
ไปไป
จะไปเก็บอะไรคะน้องเวียน
ได้ค่ะได้ อ๋อ พ่อบอกให้เก็บอะไรนู้น พ่ออะไรคะ กะหล่ำปีอ๋อกะหล่ำปีค่ะหัวปีหัวปีพ่อหัวปีนะไม่ใช่กะหล่ำปี
หัวปลี
หัวปีนึกว่ากะหล่ำปี
แล้วไปทำอะไรคอที่ไหนนะ
จะไปโรยนี่
จะกินเนี่ยมี่อีกหัวนะอย่าไปโดนเสื้อนะ
นี นี่
หัวหัวปีแปลงไหนแปลงใคร
หัวปีแปลงแปลงของพ่อ
มีอีกหัวถ้าจะกินก็เอาจะตัดให้
เออ
อ๋อ
ถ้าตัดไม่กินแล้วมันจะไม่อร่อยต้องแบบ
ต้องสดสดใช่ไหมคะต้องสดสดพี่แตม
อย่ายางไปโดนเสื้อ
ไม่ไม่โดนค่ะพ่อไม่โดนค่ะ
วางไว้บนถังแช่ปลากัด
ของพ่อ
อ่าปลากัดปลากัดเขาเอาไว้ทำอะไรรู้ไหม
นี่สวน
เขาเลี้ยงกี่ตัวรู้ไหม
กี่ตัวคะ
สองตัว
สองตัวเอง
อ่าเขาเขาเอาไว้
อืม
เอาไว้กินยุง
เอาไว้กินยุง
เลยเลี้ยงแค่สองตัว
ยุงจะมีให้กินไหม
เดี๋ยวมันแย่งกันกิน
จะมี จะมียุงจะมีให้กินไหมไหนพ่อปิดไอ้นี่เลย ปิดหมดเลยอ่ะ มะขือมะขือมะขือเขาเรียกเลย
อืมเขาเรียก
มะอือ
มะอึกมะขื่อไม่ใช่ เรียกว่าอะไร
มะมะอือมะอือมะขือช่าง
มะอึก
มะอึมะอึ
มะขื่อมะขื่อนี่คือไม่ไม่มีฮะหรือมันมี
มีมีใช่ไหมคะ
มะเอิกมะเอิก
ไม่มะมะมะคือมีไหม
คือไม่เคยได้ยิน
อ่ะอันนี้
แสดงว่าเป็นมะอือ
อันนี้ตั้งเองตั้งเอง
อันนี้ตั้ง
พริกพริกนี่พริกขี้หนู
มะอือมะอือ ไหนพี่กี้หนูสวน
ไหนๆจะเปลี่ยนเมนูแล้วต้องเป็นพริกขี้หนู
นี่ เอาไปทำน้ำพริกได้ใช่ไหมคะโอ้เยอะ
ใช่
ต้องให้พี่ต้องให้พี่อะไรนะมาเก็บนั้นเนี่ย พี่โดมต้องให้พี่โดมมาเก็บนั้นเนี่ยพี่โดมขยันเก็บพริก
ขยันเก็บอย่างเดียวใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ขยันปลูก
ไม่ <laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวส่งไปเดี๋ยวพี่เขาว่าเอา
พี่โดม ไม่เขาขยันเก็บไปกินเออ
<laughs> พี่ตัวบอกเฮ้ยมันว่า
ได้บุญได้บุญได้บุญ
มันมันว่าออกสื่อเลย
ได้บุญได้บุญได้บุญค่ะได้บุญ
<laughs>
ได้บุญจ้า เอาเยอะไหมคะพี่
ก็เอา
สวยไหมเนี่ยเห็นไหม
น้ำพริกน้ำพริกหนึ่งถ้วย
สวนพ่อ สวนพ่อเห็นไหมเนี่ย ปีกล้วย กล้วยเลยค่ะพี่เนี่ยกล้วยเลยค่ะ
โอ้โห ต้องถาม พ่อปลูกกล้วยอะไรอ่ะอันเนี้ยที่ว่าปีมันใหญ่ๆอ่ะ
มาพ่อ กล้วยไอ้นี้เปล่า เหมือนเล็บมือนางไม่ใช่นะเล็บมือนางไม่ใช่กล้วยไอ้นี้เปล่าไอ้ไอ้กล้วยหอมอะไรนั่นน่ะ
เออ
กล้วยหอม
เด็ดเลยเหรอไม่ต้องตัดเลยเหรอ
ไม่ต้องตัดค่ะพี่
คิดว่าแบบว่าตัดแล้วมันจะ
มันจะแตกใช่ไหม
เออมันจะแตกคือคือความเชื่อนี้คือผิดใช่ไหม
ตัด ไม่หรอกมันก็โอเคมันก็ใช้ได้ค่ะพี่ความเชื่อนะใช้ได้แต่ว่ามัน มันอาจจะเสียเวลาหน่อยหนึ่งไงถ้าตัดใช่ไหม
อืม
ถ้าเราเก็บปุ๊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 บเงี้ยโอเค
คือเราเน้นไวใช่ไหม
ใช่เราเน้นเน้นไวค่ะเราประเภทที่ทำอะไรแบบเร็วๆค่ะ
แบบอะไรนะ
แบบเร็วๆค่ะเน้นเร็วใช่เน้นเร็ว
เร็วๆใช่ไหม ไม่ใช่เร็วๆใช่ไหม
<laughs> เร็วๆค่ะเร็วๆใช่ค่ะ
เร็ว
เราเน้นเฉพาะเร็วๆเร็วๆค่ะ
ๆมันดกมากเลยนะต้นเนี้ย
เมื่อกี้เป็นซื้อสิบบาทก็โอเคนะพูดถึง
สิบบาท
อืม
สิบบาทได้ได้เยอะเหมือนกันนะ
ได้ ได้เยอะเหมือนกันนะเมื่อกี้เป็นพี่ซื้อสิบบาท
อืม แล้วเขาจะได้กำไรอะไรเนี่ย
ฮะ
สิบบาทนี่แบบว่า
ก็โอเคชาวสวนเขาก็นี่แหละเขาก็เก็บ เราไม่มีความมานะอดทนเก็บหรอกพี่
ที่หลังดูแล้วแบบว่าเกษตรเนี่ยบางทีมันขายผลผลิตได้ถูกนะ
ใช่พี่
ต่อไปถ้าเราเห็นแม่ค้าขายสิบบาทเราต้องเพิ่มเราต้องให้แบงค์ยี่สิบแล้วเราไม่ต้องเอาตังค์ทอนรู้ป่ะ
อืมไม่ค่ะ <laughs> ไม่อะค่ะคือมันต้องช่วยช่วยกันค่ะ
<laughs> เอา